สวัสดีครับวันนี้เราก็จะพามาดูนะครับสินค้าที่ทางร้านส่งมาจากบุรีรัมย์นะครับก็เป็น ชุด submerse Handuro นะครับ high volt นะครับเป็นกล่อง control high volt ก็เป็นปั๊มสองแรง ออกสองนิ้วนะครับ ก็เพิ่งรับพัสดุมาเมื่อกี้นี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นกล่อง control สองแรงนะครับได้ตั้งแต่หนึ่งแรงแรงครึ่งสองแรงนะครับเป็น high volt สีฟ้านะครับ ก็เตรียมฝาบ่อเตรียมสายไฟ เชือก น่าจะได้ลงพรุ่งนี้แหละนะครับก็วันนี้ก็เดี๋ยว ค่อยๆต่อท่อต่อสายไฟต่อเชือกบ่อไว้นะครับ เบื้องเบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยว มาดูกันสเปคปั๊ม เมื่อเปิดกล่องมานะครับเราก็จะเจอกับนะครับสิ่งที่ได้ก็จะมีตัวปั๊มนะครับ สองแรงสองนิ้วนะครับ เป็น Handuro หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ ก็สเปคปั๊มเขาก็จะรับไฟนะครับ ดี ซี นะครับที่ดีที่สุดที่เขาบอกนะครับก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบโวลต์ถึงสามร้อยห้าสิบโวลต์นะครับ ของ control รุ่นนี้จะเป็นรุ่น high volt นะครับสามารถรับไฟ ได้ หลากหลายนะครับคือมีลูกเล่นเยอะว่างั้นเถอะ รับไฟตั้งแต่ สี่แผงห้าแผงหกแผงเจ็ดแผงแปดแผงนะครับรับได้นะครับแล้วก็จะมีเครื่องมือแถมมานะครับ เดี๋ยวเราก็จะ ต่อนะครับ พร้อมกับลงบ่อ ซึ่งถ้าเทียบดูกับตัวเก่าเนี่ย รู้เลยนะครับว่า <laughs> ยาวกว่าประมาณเท่าตัวหนึ่งอ่ะเดี๋ยวจะไปเอาตัวเก่ามาวางดู พอดีมอเตอร์เขาติดอยู่กับสายไฟนะก็เลยเอามาเฉพาะตัวใบพัดนะครับสังเกตดู ว่าใบพัดของเขาเนี่ย ตัวใหม่เนี่ยจะยาวกว่านะครับ อืมรวมถึงตัวที่เป็นมอเตอร์ด้วยเนี่ย ก็จะยาวกว่าประมาณนึงเลยครับ ก็เดี๋ยวจะ ต่อทดสอบน้ำในถังน้ำนะครับ เขาบอกว่า ห้ามใช้ ถ้าไม่มีน้ำเข้าปั๊มก็คือห้ามห้ามรันแห้งอ่ะนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาเตรียมของที่จะลงนะครับ ตอนนี้ submerse มาแล้วใช่ไหมทีนี้เราก็ ต้องทำ ท่อนะต่อ submerse ก่อนโดยนะครับ โดยนำ เกลียวตัวผู้ตัวเมียมาใส่ทั้งหัวและท้ายเพื่ออะไร เพื่อเวลาที่เรา ลง submerse ไปแล้วเนี่ยเกิดมันขัดข้องหรือในอนาคตเนี่ย submerse มันชำรุดนะเนาะ เราก็ต้อง กู้ขึ้นมานะครับเราจะได้ถอดทีละท่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะ ทากาวนะครับทากาวแล้วเอาสกรูนะครับ ช่วยด้วยนะครับ กาวก็ถ้า ไม่ติดขัดอะไรก็ เอายี่ห้อที่โอเคหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็เตรียมสายไฟแล้วก็เอามาทำเป็นแบบขยายไว้เนาะแล้วก็เชือกนี่ก็ต้องขยายไว้เหมือนกันในช่วงที่ลงเนี่ยมันชุลมุนมากเนาะ เราก็ต้อง เตรียมการไว้ก่อนนะครับตอนนี้ช่าง ที่จะมาช่วยลงเนี่ยยังยังไปหว่านข้าวอยู่ยังไม่มานะครับแต่เดี๋ยวทำรอไปก่อนเนาะคงจะได้ลงประมาณบ่ายๆ